สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมปั่นทางไกลตามรอยอารยธรรมทวารวดี
ซึ่งดำเนินงานโดยองค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน องค์การมหาชน เขตพื้นที่พิเศษ 7 เมืองโบราณอู่ทอง
และงานในครั้งนี้นะคะ จัดอยู่ในรูปแบบงานที่มีชื่อว่าปั่นวิถีใหม่ตามรอยทวารวดีค่ะสำหรับเส้นทางที่1นะคะจะเริ่มต้นที่จังหวัดราชบุรี และสิ้นสุดที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
มาที่สถานที่แรกค่ะ กับเมืองโบราณคูบัว ซึ่งเมืองคูบัวถูกสันนิษฐานว่าเป็นเมืองโบราณสมัยทวารวดี
และที่สำคัญนะคะ ในวัดแห่งนี้พี่ๆยังจะได้เพลิดเพลินไปกับการเดินเที่ยวกาดวิถีชุมชนคูบัวอีกด้วยค่ะสำหรับสถานที่ถัดไปนะคะ คือชุมชนเจ็ดเสมียนค่ะ ในสถานที่แห่งนี้พี่ๆจะได้ชื่นชมไปกับทัศนียภาพของตลาดเก่า 119 ปี ที่ยังคงอนุรักษ์ความเก่าแก่แบบวิถีชุมชน ให้พี่ๆได้เที่ยวชมกันแบบสนุกสนานเลยล่ะค่ะ
แล้วเรามาต่อกันที่สถานที่ที่ 3 นะคะ กับวัดขนอนหนังใหญ่ ซึ่งสถานที่แห่งนี้ยังมีพิพิธภัณฑ์หนังใหญ่วัดขนอน ที่จัดนิทรรศการให้พี่ๆได้ร่วมชมกันอีกด้วย นอกจากนั้นยังได้รับรางวัลจากองค์การยูเนสโกในปี 2550 ด้วยค่ะ สถานที่ถัดไปวัดท่ากระทุ่ม ตั้งอยู่ที่บ้านท่ากระทุ่ม ตำบลแสนตอ อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี และสถานที่ถัดไปวัดพระแท่นดงรังวรวิหาร
สถานที่แห่งนี้นะคะยังจะเต็มไปด้วยพระพุทธประวัติ ที่ยังคงทิ้งร่องรอยให้พี่ๆได้ร่วมศึกษาและได้ชื่นชมไปกับความงดงาม แบบสมัยโบราณด้วยค่ะ
ต่อกันที่สถานที่สุดท้ายนะคะ กับวัดทับกระดานอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี หากเอ่ยถึงวัดทับกระดานแล้ว พี่ๆนักปั่นจะต้องนึกถึงราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์อย่างแน่นอนค่ะ มาต่อกันที่เส้นทางที่ 2 นะคะ โดยจุดเริ่มต้นจะอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี และสิ้นสุดที่จังหวัดราชบุรีนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะสำหรับจุดที่น่าสนใจจุดแรกนะคะ คืออุทยานประวัติศาสตร์เมืองสิงห์ซึ่งสถานที่แห่งนี้นะคะจะมีสถาปัตยกรรมที่มีศิลปะแบบขอมบายนผสมผสานกับศิลปะแบบทวารวดี เรียกได้ว่าใครที่มาสถานที่แห่งนี้ต้องไม่พลาดที่จะชื่นชมโบราณสถานที่อยู่ภายในเลยค่ะ
และเรามาต่อกันที่สถานที่ที่ 2 นะคะ กับพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติบ้านเก่าจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งสถานที่แห่งนี้เป็นที่เก็บรวบรวมเกี่ยวกับโบราณคดี หรือว่าโบราณวัตถุต่างๆ ที่เกี่ยวข้องหรือว่าขุดพบที่จังหวัดกาญจนบุรีนั่นเองค่ะ วัดนาการ ตำบลวังเย็น อำเภอเมืองกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี วัดขุนไทยทาราม ด้านในมีการตกแต่งประดับด้วยกระจกเหลี่ยมและเพชรเป็นส่วนใหญ่ สวยงามสว่างแวววาวเหมือนสวงสวรรค์ สถานที่ถัดไปวัดเขานางพิมพาปรีชาราม ตำบลบ้านใหม่ อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี
ใช่แล้วค่ะสำหรับสถานที่ถัดไปนะคะ คือโบราณสถานพงตึก ซึ่งโบราณสถานแห่งนี้นะคะ เป็นโบราณสถานในสมัยทวารวดี ซึ่งมีรูปแบบสถาปัตยกรรมที่น่าสนใจ
เรามาต่อกันที่สถานที่สุดท้ายนะคะ กับพิพิธภัณฑ์ชุมชนสะโกสินารายณ์ซึ่งพิพิธภัณฑ์แห่งนี้มีการจัดแสดงนิทรรศการเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของเมืองโกสินารายณ์รวมไปถึงอารยธรรมลุ่มแม่น้ำแม่กลอง และปัจจุบันได้แปลเปลี่ยนเป็นสวนสาธารณะที่ให้ผู้คนมาพักผ่อนหย่อนใจด้วยค่ะ
สำหรับเส้นทางที่ 3 เราจะเริ่มต้นกันที่จังหวัดสุพรรณบุรี และสิ้นสุดที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
โดยสถานที่แรกนะคะจะเป็นวัดเขาพระศรีสันเพชรยาราม ซึ่งวัดแห่งนี้ถูกสันนิษฐานว่าเป็นวัดเก่าแก่ในสมัยทวารวดี นอกเหนือจากนั้นยังมีจุดไฮไลท์ต่างๆ ให้พี่ๆนักปั่นได้ไปร่วมถ่ายภาพอีกด้วยค่ะ สำหรับสถานที่ที่2นะคะ คือที่ประดิษฐานของพระพุทธผุษยคีรีศรีสุวรรณภูมิ
สถานที่แห่งนี้นะคะยังจะเป็นที่ประดิษฐานของศิราจารึกเกี่ยวกับพุทธประวัติมากมายให้พี่ๆได้ร่วมเข้าไปศึกษากันอีกด้วยค่ะ
และมาถึงสถานที่ที่ 3 พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอู่ทอง ซึ่งพิพิธภัณฑ์แห่งนี้จะเป็นที่เก็บรวบรวมเกี่ยวกับโบราณคดีและก็โบราณวัตถุต่างๆ มากมาย ที่เก็บเอาไว้ รวมไปถึงการจัดแสดงโชว์เกี่ยวกับเรือนลาวโซ่งกลุ่มชนพื้นเมือง ที่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ที่ทิ้งร่องรอยไว้ให้พี่ๆนักปั่นได้ไปศึกษากันอีกด้วยค่ะ
สำหรับสถานที่ถัดมาคือวัดสะลงเรือค่ะ ที่นี่จะมีความพิเศษตรงที่มีสมเด็จพระพุทธจารย์โต และเรือสุพรรณหงส์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ
เรามาต่อกันที่สถานที่ที่ 5 นะคะ กับวัดทิพย์สุคนธาราม ซึ่งวัดแห่งนี้มีพระพุทธเมตตาประชาไทยไตรโลกนาถคันธรราชอนุสรณ์ซึ่งตั้งเด่นสง่าอยู่ทางด้านหน้าวัด และเป็นที่สักการะบูชาของพุทธศาสนิกชนทั่วไปด้วยค่ะ
สำหรับสถานที่ถัดมานะคะ คือชุมชนบ้านห้วยสะพาน สถานที่แห่งนี้นะคะ พี่ๆนักปั่นจะได้เพลิดเพลินไปกับสินค้าโอท็อปที่คนภายในชุมชนร่วมกันแปรรูปขึ้นมา ซึ่งพี่ๆยังสามารถซื้อกลับไปเป็นของฝากให้กับคนที่บ้านได้อีกด้วยค่ะ สำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่ชื่นชอบการปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพ ชื่นชอบการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ รักในความท้าทาย หรืออยากได้ประสบการณ์ใหม่ๆ ก็มาร่วมกิจกรรมกับเราได้ในงาน ปั่นวิถีใหม่ตามรอยทวารวดีค่ะ
โดยการรับสมัครจะเปิดเร็วๆนี้นะคะ พี่ๆนักปั่นสามารถติดตามความเคลื่อนไหวได้ผ่านทางแฟนเพจ Facebook ที่มีชื่อว่า ปั่นวิถีใหม่ตามรอยทวารวดี และ www.twarawadiinewnormal.com หรือวิธีการง่ายๆกับการสแกน QR Code เพื่อเข้าสู่ทั้ง 2 ช่องทาง พี่ๆนักปั่นจะได้ไม่พลาดข่าวสารจากกิจกรรม ปั่นวิถีใหม่ตามรอยทวารวดี แล้วมาสมัครกันเยอะๆนะคะ
แล้วมาสมัครกันเยอะๆนะคะ